เฮ็ดกับข้าวอีกแล้วพี่น้องจ๋า ทำกับข้าวอีกแล้วยายโจมจ้า เสียจ้า ขอน้ำสักแก้วสิจ้า จ้า ขอน้ำสักแก้วจ้า น้ำล้างครกจ้ะ ทำกับข้าวอีกแล้วพี่น้องจ้า ผัดกะเพราจ้า รอบผัดกะเพรา ฟืนแกมนำจักหน่อยพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิผัดกะเพราซื่อๆ บ่มีผักมาแกมมาแซมดอกพี่น้อง ว่ายายก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อละเว็น ผัดเครื่องให้หอมๆ ก่อน ใส่น้ำมันหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นผัดไก่สักให้มันสุกคักๆ มื้อแลงวานนี่ มื้อแลงวานอยากมีลมอยู่พี่น้อง มีฝนโปรยปราย เอ้ย สร้างมันอย่ามานั่น แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่ ฝนโปรยปรายอยู่เมื่อคืนนั่น กะดับฮ้อนไปแน่ระดับหนึ่ง บัดเช้าขึ้นมาฮ้อนคักเลยพี่น้องเอ้ย ก็มีลมเยอะหน่อยหนึ่งแถวบ้านยาย ยายสิเอาโครงไก่ ส่วนทั้งตูดมันพี่น้อง ไฟสะโพกมาหาตูดมัน ยายก็เลยเอามาให้เป็นประโยชน์ ผัดกะเพราซะ เนื้อส่วนโครงสะโพกมันมาหาตูดมันพี่น้อง นี่ส่วนตูดมัน ยายก็สิเอาน้ำปูน้ำปลาใส่โลดจ้า เวลาอันนั้นเพิ่นสิได้เข้าเครื่อง ส่วนเกลือยายสตำใส่นำอันนั้นแล้ว ตำใส่นำพริกไทยนำอันเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่น้ำตาล ผงปรุงรส ให้ไก่เพิ่นอันนั้นจักหน่อยแล้วก็สิน้ำหยอด ปล่อยให้ไก่สุก เราก็ใส่เครื่องต่อลงไปอีก บ่ได้หาฝามาปิดเลย ยายก็สิบ่ทันให้ไก่มันแห้งคักดอกพี่น้อง ให้เพิ่นเข้าเครื่องเข้าพริกอิหยังทุกอย่าง พอไก่มันอันนั้น ยายก็สิเอาน้ำใส่เลย น้ำล้างครกใส่เลยจ้า เติมจักหน้อย เพื่อไก่สุกเด้ ถ้าชมกันตอนต่อไปพี่น้อง หลายนาทีแล้วจ้า